สวัสดีจ้าทุกคนเพราะว่ามาแล้วมาแล้วจ้ะ Good morning ค่ะ สวัสดียามเช้า นี่ฉันมีอะไร นี่ อาหารเช้าของฉันจ้ะ เราไม่ต้องอ่านเพิ่มเติมก็คือมีแซนด์วิชอันหนึ่ง กับไข่ต้มสามฟอง ขออนุญาตหั่นแซนด์วิชเป็นสองชิ้น แล้วก็ชาหนึ่งแก้วจ้ะวันนี้ฉันกินไข่ต้มเป็นวันที่สี่แล้วนะ กินสามฟอง แซนด์วิชของฉันก็จะมีเบคอน มีไส้กรอกแล้วก็มีชีส อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักแค่อยากเพิ่ม รู้สึกว่าร่างกายขาดชีสขาดอะไรนี่ก็เลยนึกอยาก ก็เลย จัดการเลยนี่ดูหน้าตา เป็นเบคอนแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็มีชีสแล้วก็มีไข่ดาวนะ อืม ทำเองจ้ะ ทั้งอย่างโยนใส่เครื่องแล้วเดี๋ยวมันก็จะสุกออกมาเป็นโกโก้ครันช์เอง ตอนนี้หกโมงกว่านะ นอนแล้วอ่ะไม่เป็นห่วงบางคนบอกว่าแพ้มันไม่นอนเนี่ยนอนแล้วแต่ตื่นแล้ว กำลังจะพัก พักพลังชีวิตเนี่ยไม่นอนคือคนอื่นหรอก อืมเอาละ อันนี้นะกินได้ครึ่งเดียวเพราะว่าเดี๋ยวจะอิ่มเกินไปเดี๋ยวกินไข่ไม่ได้ ไม่ได้มีไข่ ถามว่ากินมาสามสี่วันรู้สึกไง ที่บอกว่าแพ้ไม่ได้ลดอางดอาหารหรืออะไรเลยแพ้แค่เพิ่มโปรตีน แล้วก็ลดแป้ง เอาที่เราอยากเป็นแป้งนะขนมปังแต่ เราร่างกายเราจะบอกเราได้ดีที่สุด คืออะไร ตอนนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย อยากกินข้าวอยากกินแป้งเนี่ยคือเราจะอดไปเลยแบบขาดขาดไปไม่ได้ มันก็เลยต้อง ค่อยๆลดไป แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือ จากหุ่นเอวสะโพกที่มันแบบไม่เป็นรูปเป็นทรงตอนนี้ฉันเริ่มมีเอวเริ่มสัมผัสได้ว่า เนื้อหนังตรงเอวฉัน มันเอวมันเริ่มมีมันเริ่มเป็นทรงเวลากลับไปเรามันมันมี curve มันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีทรงเออก็คือหุ่นเราไอ้นี่แต่น้ำหนักแพยังไม่ได้ไปชั่งนะ น้ำหนักแพก่อนน่ะแพจะนี่ก็คือเจ็ดสิบเนาะ เดี๋ยวให้ครบอาทิตย์หนึ่งก่อนแพจะไปชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักแพลงไหม นี่ใส่ไหมเนี่ยเลย จะลองไปชั่งดูว่าน้ำหนักจะลงไหม วันนี้สามีฉันงดอาหารตอนเช้าเนาะเพราะว่านั้น จะไปตรวจร่างกายจะไปตรวจเลือดจะไปตรวจว่า เราอยู่ด้วยเป็นผู้หญิงอ่ะจะรู้สึกได้ตลอดว่านี่หุ่นแม่งเอวย้วยแล้วนะแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าหุ่นมันกระชับขึ้นจากที่เห็น จากที่สังเกตน้ำหนักอาจจะมีลงเยอะอะไรตอนนี้ พาแก้วนี้ แต่ว่าจะทำไปตั้งใจว่าจะทำให้จนได้สักเดือน แต่จริงๆไม่กินได้นะไข่ต้มไม่กินได้ทุกวัน แต่ขอให้มีแม็กกี้นะให้กินเล่นกินไม่ได้ จะเอามา เอาไปไว้จะเจาะเลือดกี่โมง จัดการ แล้วเอาไว้ให้แล้วนะคะ น่าสงสาร นอนแต่วันจะมาคืนนอนแต่สามทุ่ม แล้วนี่เดินนี่เดินอีกเดี๋ยว กินเสร็จกินอาหารเช้าเสร็จแล้วเลยนั่งพักคิดอีกแจ๊กแล้วก็ไปนอนต่อสักสองชั่วโมง เพราะว่าคิดว่า นอนไปประมาณ ตั้งแต่สามทุ่ม ถึง ตีหนึ่งครึ่ง สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงครึ่งยังไม่พอ เออ น้ำเค็ม เรียบร้อยดี สองฟองผ่านไป ไอ้บอกกินไข่ต้มทุกวันเฮ้ยมันจะน้อยโปรตีนจากไข่เป็นโปรตีนที่ดีมากเลยนะทุกคนและเป็นโปรตีนที่ร่างกายเอาไปใช้ได้ง่ายมันดูดซึมง่าย มันไม่ต้องย่อยยากเหมือนเนื้อสัตว์อะไรเนี่ย ไข่หรือว่ากุ้งโปรตีนจากกุ้งก็ดี แต่แม่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบชอบกินกุ้งอะไร กินได้จ้ะแต่ถ้าจะให้กินทุกวันตรงไหมอกไก่อกไก่ก็โปรตีนที่ดีแต่ว่า ถ้าเป็นคนกินอกไก่เฉยๆไม่เป็น ถ้ากินอกไก่ต้องไปผัดกะเพรามันก็จะทำให้ ไม่มีประโยชน์อะไร ตอนนี้พนักงานต้มไข่ ต้มไข่ไม่นานนะ หรือว่าเอาขึ้นเลย สามฟองคอมพลีทนะทุกคน แซนด์วิชกุ้งอัน อันนี้เดี๋ยวฟองให้ เดี๋ยวเขาจะมีแผนกจัดการหรอก ต้องเครื่อง ไปเลยทุกคน บ๊ายบายเลย